สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมมาตามต่อตัวเลขของคุณพ่อเสือครับท่านผู้ชมครับถ้ามีท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คงสิจำคุณพ่อเสือได้อยู่เนาะครับสำหรับเลขของคุณพ่อเสือที่เคยเล่าความฝันให้ผมฟังเนาะครับก็เป็นคนที่ฝันแม่นพอสมควรครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสำหรับงวดนี้เรามาฟังแนวทางของคุณพ่อเสือนำกันเนาะครับเพราะว่าคุณพ่อฝันแล้วครับ ในงวดของวันที่30ธันวาคม65ครับท่านผู้ชม ครับพ่อสวัสดีคร
ครัับ
บ กินข้าวกินปลาแล้วบ่ครับพ่อ
กินแล้ว
อืมได้อะไรกินครับพ่อ
แกงไก่
อ๋อแกงไก่
<laughs> แกงไก่
เอาไก่ไปจากไหนพ่อไก่
ไก่ที่เฮือนน่ะนะ
อ๋อไปได้มาจาก
อยู่เฮือนเนี่ยไก่เฮือนเจ้าของ
อ๋อเลี้ยงไว้ไก่ที่เลี้ยงไว้เนาะโอ้ได้กินต้มไก่นะพ่อ
เลี้ยงไก่ <laughs>
<laughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยหนาวแล้วเนาะพ่อเนาะ
ไม่ค่อยหนาวแล้วเมื่อคืนนี่หนาวเลยคืนก่อนนี่ก็หนาวอยู่
ครับ ครับมันหนาวมา3-4 วันเนาะแล้วก็
3-4 วัน
วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แล้ว แต่คนก็เป็นหวัดเยอะนะแถวบ้านเราพ่อ
โอ้ยวัดพอกับวัดหมดแล้วนี่ผ่านหมดตั้ง3 คนแล้ว
ครับ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเอาพ่อเนี่ยพ่อก็เพิ่งหายป่วยบ่
เปลี่ยนแปลง เพิ่งหาย2 มือแล้ว
อ๋อครับครับครับ แล้วงวดนี้พ่อฝันหรือยังครับ
ฝันแล้ว
อ๋อฝันแล้วเนาะครับ งวดที่ผ่านมาผมมาหาอยู่แต่ ไม่เจอเนาะพ่อเนาะ
ไม่เจอ
ไม่ได้เจอกัน
เอ๊ะเมื่อนี้ไปเห็นมาเนาะ
ครับครับมาอยู่แต่บ้านมันก็ไกลกันเนาะเวลาจังหวะมามันก็ เวลามาพ่อก็ไปธุระ
ไปเถอะละ
ครับก็รอไม่ได้มันต้องไปที่อื่นต่อไง ครับครับแล้วสลับงวดนี้พ่อฝันว่ายังไงบ้างครับ
วันมา เดินไปหาพระ บ้านน้องกระเจียละ
ครับครับ
บ้านกระเจียนะ
ครับบ้านโอมกระเจือย
โอ้กระเจีย
โอกระเจือยเนาะครับที่ว่าติดเขื่อนเนาะพ่อ
ติดเขื่อน
ครับ
ไปก็ เห็นพระ กุฏ เปิ้นก็มีบันไดสามขั้นเนาะ
ครับครับ
ไปก็ไปยืนในบันไดพระทีนี้
ครับ
ก็เห็นห่มเพิ่น อยู่ในบันไดเลยยืมก่อนแล้วยืมไปทำไมก็ยืมไปดูนาก่อน
เห็น ไปเห็นร่ม
ยานฝนตก
ไปเห็นร่มใช่ไหมพ่อครับครับ
ก็เอาไปสิ
ไปยืมร่มพระ
ไปฮอด ตรงหน้าก็มีคนหนึ่งอีกเดินมาก็มาขอ ถามอายุ
ไม่ใช่พระใช่ไหมพ่อคนนี้
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พระ
ครับครับ ไปเจอผู้ชายอีกคนนึง
คนหนึ่ง
ครับ
เฮ้ย อายุพอเท่าไหร่ล่ะ โอ้ยจักเท่าไหร่หรอก ฮะผมจะไล่ให้ดูว่า
ครับครับ
ไปจับตีนดิไม่ได้นับในนิ้วมือดอกนิ้วตีน
ครับ
นับสามครั้งสามรอบก็ว่าเอ้ย
ครับ
อายุตั้ง78ว่ะ
คน
ไม่ คนนั่นว่า
ไอ้คนนั้นว่าพ่ออายุ78
<coughs> โอ้ยพออายุ78แล้วโอ้ยไม่ใช่ คืออายุคือไรแถไล่แค่สามรอบแล้ว78นะเอ๊ะ78เลยก็แค่นั้นนั่นย่างหนีไป
อืม ครับเอาแล้วไอ้ ความฝันก็คืออายุพ่อจริงๆนี่เท่าไหร่
อายุ72กว่าๆนี่ละ
72ย่าง73
ย่างเลย
ครับครับ อ่ะเล่าต่ออีกพ่อ
ก็ไป ปวดขี่
ครับ
โอ้ยหามองขี่ก่อน ไปก็เห็นโพนใหญ่ ใน ตรงหน้าไปโอ้ยไปขี่ที่บนโพนเลยวะ
ครับ
คิดในใจเจ้าของว่าเอ้ยบ่มีอาถรรพ์หยังโพนใหญ่แบบนี้เข้ามีพี่มีหยังมาเยี่ยมเอาก็ตายแท้คิดไปเลย
ครับ
ขี่นำคิดนำพระนั่นล่ะ พระไอ้น้องละไปตามอีกถ้าปวดขี่เหมือนกันว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา <laughs> ผมกำลังขี่โอ้ยกูก็ปวดขี่คือกันล่ะ
ครับครับ
ก็เลย บ่มาขี่แล้วก็เอากันจองไปนำเด้อนู่นไปขี่ทางพูนหลวงพ่อ
ไอ้กันจองนี่คือล่มเนาะพ่อเนาะ
ล่มห่มนะ
ครับครับ
ก็เลยเพิ่นก็เดินไปขี่ทางพูนผมก็ขี่ทางพี่ ตื่นพอดีโอ้ยฝันตัวบ้านี่ว่ะ
อืมครับ
แค่นี้เอง
อ่า ก็คือว่า พ่อนี่ฝันว่า ตัวเองเนี่ย ไปที่วัด
ไปที่วัด
ครับไปวัดแล้วไปเจอหลวงพ่อครับ
เจอหลวงพ่อ
ก็เลยยืมร่ม ครับ
ยืมร่มมา
ยืมร่มจากหลวงพ่อ เพราะว่ากลัวฝนตก
ยานฝนตกไปตรงหน้าก่อน
ครับ ครับก็เลยเดินไปทุ่งนาครับ แล้วก็ไปเจอไอ้ผู้ชายคนหนึ่ง
มันนับ
เพิ่นมาถามอายุว่าพ่ออายุเท่าใดครับ เพิ่นก็เลย พ่อเลยบ่ทันตอบเฮียเพิ่นว่า
บ่ไปได้ครับโอ้จักอายุเท่าไรดอกนึง
ครับครับเพิ่นก็เลยนับ นิ้วมือนิ้วเท้า
นี่นิ้วนับอันนิ้วเท้านิ้ว มือไปได้นับนับนิ้วเท้า
ครับ ครับ
นับ
นับสามรอบ
สามรอบ
ครับเพิ่นก็บอกว่าอายุ
78
78ครับแต่จริงๆนะพ่ออายุ72ย่าง73
ไม่ ยังแค่นั้นเอง
ครับ พอนับเสร็จ ก็เลยเถียงกันนิดหน่อย
เตียงนิดหน่อย
ครับ <laughs> พ่อก็เลยเดินต่อไปคือปวดขี้
ปวดขี้
ครับก็เลยไปขี้ ครับไปขี้พอขี้ได้ขี้อยู่ใช่ไหมพ่อ
ได้ขี้อยู่
ครับแล้วคราวนี้พอขี้เสร็จพอขี้ยังไม่ทันเสร็จ
พระไปตามอีกพระ
พาไปตาม พระบอกว่าพระ
ในวัดนี่นะ
พระก็บอกว่าพระปวดขี้เหมือนกัน
ปวดเหมือนกันเลย
ครับจะมาเอาร่มคืน
ไปขี้ไปเอาไปขี้ทางพูนเด้อหลวงพ่อ
ครับ
ผมนี่ผมกำลังขี่จะเข้ามานะ
ครับ
เลยกับพระไปทางพูนเลยก็ตื่นแค่นั้นแหละ
ครับครับพระตามมาเอาร่ม
ตาม
ได้เอาร่มคืนให้พระไหมพ่อ
ให้คืน
อ๋อให้คืนไปเนาะแล้วคราวนี้ ถ้าพ่อฝันลักษณะแบบนี้พ่อจะแก้ความฝันของตัวเอง ได้ตัวเลขไหนพ่อ
เพราะว่า
ครับ
75กับ78อะไรก็ว่า 78นี่แหละ
ครับครับ
75นั้น78
พ่อจะแก้ความฝันคือพ่อตีใส่เลข 78ที่คนนั้นมาบอกว่าพ่ออายุ78
เออนั่นแกเอาน้ำนะ
ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ75
7มันขี้เนี่ยมันภาษาเขมรมันว่า7แล้ว7พระเป็นเลข5อยู่แล้ว
อ๋อก็คือพ่อตีว่าพระมาตามเอาร่มเนาะพ่อเนาะพ่อตีพระนี่เป็นเลข5 ก็คือพ่อเคยฝันใช่ไหมเคยฝันเกี่ยวกับพระนี่จะเป็นเลข 5 ที่พ่อเคยบอกผม
เป็นเลข 5 เคยฝันมาเห็นพระแล้วต้องมีเลข 5 มีเลข
ครับพ่อเลยตีใส่75พระก็5ขี้พ่อตีเป็นเลข7
เป็นเลข7
เพราะว่าขี้ออกพอดี
ที่อ
ครับ
อกแท้งวดนี้
มันจะออก75ป่ะพ่อ
นั่นดิมัน75กับ78นี่
เออ ครับ
มันเลขพี่น้องมันอยู่นี่
ครับพ่อตีใส่แค่78กับ75เนาะครับแต่อายุของพ่อจริงๆนี่72ย่าง73
อี ยัง
ครับ
แค่นั้นแหละอายุพ่อนะ
อืม ครับ
อันนั้นมาตีให้78
ครับครับ อืมก็ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ประมาณนี้เอง
ครับสำหรับแนวทางความฝันของคุณพ่อเสือครับ
ฝันสั้นๆแค่นี้ละ
ครับ เดี๋ยวถ้าฝันเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวผมมาถามอีกเนาะพ่อเนาะครับเพราะว่าเลขของพ่อเสือนี่ก็เวลาฝันก็ถือว่าแม่นนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับงวดนี้ครับงวดของวันที่30ธันวาคม65ครับแนวทางความฝันของคุณพ่อเสือครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ให้มันโชคดีเด้อคนในรับ ปล่อยปั๊มปั่นไปใครมีโชคดีโชค มันมีโชคร้ายมีโชคดีโชคได้เด้อครับ
ครับสาธุให้มีแต่โชคดีนะพ่อเนาะครับครับ
ทุกคน โชคร้ายใหญ่มี